สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชาดกเรื่องหนึ่ง ชื่อโสมทัตตชาดกนะครับ มาจากคัมภีร์อรรถกถาเลย
ค่ะ เป็นคัมภีร์ที่ท่านขยายความพระไตรปิฎกอีกที
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะพาเราไปดูธรรมชาติของการขอ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ เนื้อหาก็คือมาจากอรรถกถาโสมทัตตชาดกนี่แหละครับ เป้าหมายก็คืออยากจะสำรวจดูว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันให้แง่คิดอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับความประมาทความพยายาม แล้วก็ผลลัพธ์ที่มันอาจจะคาดไม่ถึง
อืม ใช่ค่ะ แล้วที่มาของเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือพระพุทธเจ้าขั้นเล่าโดยปรารภถึงพระเถระรูปหนึ่ง ชื่อพระโลลูทายี
อ๋อ ท่านที่
ใช่ค่ะ ท่านที่แบบขึ้นชื่อเรื่องความประหม่ามากๆเลย ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับตัวละครในเรื่องนี้แหละค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือในอดีตนะครับ พระโพธิสัตว์ตอนนั้นท่านเกิดเป็นพราหมณ์ ชื่อโสมทัต
ค่ะ
ก็รับราชการอยู่กับพระเจ้าพรหมทัตที่เมืองพาราณสี แล้วทีนี้คุณพ่อของท่านโสมทัตเนี่ยเป็นชาวนาครับ แต่กำลังลำบากหน่อย เพราะว่าโคที่ใช้ไถนาสองตัว มันดันตายไปตัวหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ ทำนาไม่สะดวก ก็เลยเดินทางมาหาลูกชาย คือให้ช่วยไปทูลขอโคตัวใหม่จากพระราชาสักตัวหนึ่ง
ค่ะ แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ คือคุณพ่อของท่านโสมทัตเนี่ย เป็นคนขี้ประหม่ามากๆ ที่เขาเรียกว่าประหม่าครั่นครามนะคะ
ประหม่าคลั่นคร่าม
ใช่ค่ะ คือกลัว กลัวการพูดต่อหน้าคนใหญ่คนโต กลัวมากจนคิดว่าถ้าให้ไปพูดเองนะ จากที่จะไปขอโคเผลอๆจะพูดผิดกลายเป็น ยกโคตัวที่เหลือให้พระราชาไปเลย <laughs> อะไรแบบนี้
โอ้โห ขนาดนั้นเลย แล้วท่านโสมทัตทำยังไงครับ ท่านก็เพิ่งเข้ารับราชการเองนี่นา
นั่นสิคะ ท่านก็เลยยังไม่กล้าไปทูลขอตรงๆเหมือนกัน แต่ก็คิดหาวิธีช่วยคุณพ่อนะคะ
ครับ
ก็เลยพาคุณพ่อไปซ้อมพูด ที่ป่าช้า ชื่อพีรณัฐธรรมภกะ
ไปซ้อมที่ป่าช้า
ใช่ค่ะ เอาฟ่อนหญ้ามามัดมัดมาสมมุติว่านี่คือพระราชา นี่อุปราช นี่เสนาบดี แล้วก็ให้คุณพ่อท่องคาถาที่จะใช้ทูลขอ
อ๋อ เป็นวิธีที่น่าสนใจนะครับ แล้วคาถานั้นว่ายังไงครับ
คาถาก็ตรงๆเลยค่ะ ประมาณว่า ข้าแต่มหาราช ข้าพระพุทธเจ้า มีโคไถนาอยู่สองตัว ตัวหนึ่งตายไปแล้ว ขอพระองค์โปรดพระราชทานโคตัวที่สองให้ด้วย เถิดพระเจ้าข้า
ก็คือขอตัวที่ขาดไปนั่นเอง
ใช่ค่ะ แต่ที่แบบ น่าทึ่งจริง ๆ คือความพยายามนะคะ
ครับ
คุณพ่อพราหมณ์เนี่ยใช้เวลาซ้อมท่องคาถานี้ ที่ป่าช้านะคะ อยู่ถึง1 ปีเต็ม
ฮะ ปีหนึ่งเลยเหรอครับ ซ้อมท่องประโยคเดียวเนี่ยนะ
ๆใช่ค่ะ ปีหนึ่งเต็มๆ ซ้อมจนคล่องจนแบบมั่นใจสุดๆว่า คราวนี้ไปพูดไม่พลาดแน่
<laughs> โอ้โห ซ้อมเป็นปีแต่พอถึงเวลาจริงก็นั่นแหละครับ จุดพลิกผัน
ๆ ใช่ค่ะ ท่านโสมทัตก็พาคุณพ่อไปเข้าเฝ้า พอถึงจังหวะที่ต้องพูดจริง ๆ ความประหม่าที่อุตส่าห์แบบ ข่มไว้เป็นปีมันกลับมาอีก
อืม
ท่านพราหมณ์กล่าวคาถาผิดไปเลย กลายเป็น ข้าแต่มหาราชเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า มีโคไถนาสองตัว ตายไปตัวหนึ่งแล้ว ขอพระองค์โปรดรับตัวที่สองไปเถิดพระเจ้าข้า
อ้าว
กลายเป็นถวายโคตัวสุดท้ายให้ท่านไปซะอย่างนั้น
เหลือเชื่อเลยนะครับ ซ้อมมาตั้งปีแต่พูดผิดจนได้ แล้วพระราชาว่าไงครับเนี่ย โกรธไหมครับ
ไม่โกรธเลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก พระองค์ทรงพระสรวลคือหัวเราะออกมาเลย
อ้าวหัวเราะเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะทรงทราบทันทีว่า อ๋อ พราหมณ์นี่พูดผิดเพราะประหม่าไม่ได้กริ้วอะไรเลย แล้วยังตรัสถามท่านโสมทัตติดตลกด้วยนะคะ แบบเอ็นดูดูว่าที่บ้านคงมีโคเยอะสินะ ถึงจะยกให้พระราชาได้นะ
<laughs> กลายเป็นเรื่องตลกไปแล้วผลลัพธ์สุดท้ายเป็นยังไงครับ ตกลงได้โคไหม
ได้ค่ะ แล้วได้เกินคาดไปว่า คือพระราชาทรงพอพระทัยในตัวโสมทัตอยู่แล้วนะคะ พอเห็นเหตุการณ์นี้ก็ยิ่งเอ็นดูเข้าไปใหญ่
ครับ
ก็เลยพระราชทานโคให้คุณพ่อพราหมณ์ไปเลย 16 ตัว
โอ้โห16 ตัวจากที่มาขอตัวเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่โคด้วยนะคะ ให้เครื่องประดับ ให้บ้านอีกต่างหาก เรียกว่าพลิกล็อกจริง
โอ้โห จากความผิดพลาดกลายเป็นโชคดีแบบสุดๆ ไปเลย แล้วเรื่องนี้มีข้อคิดอะไรบ้างครับ
ๆ มีข้อคิดสำคัญสำคัญสองส่วนเลยค่ะ ส่วนแรกมาจากท่านโสมทัตเองที่พูดกับคุณพ่อหลังจากนั้น สรุปเป็นคาถาว่าณนิยโมตายติอัปปปัญญัง
ครับ แปลว่าอะไรครับ
แปลประมาณว่าความเพียรน่ะมันป้องกันผู้ที่ปราศจากปัญญาไม่ได้หรอก คือถึงจะซ้อมมาหนักเป็นปี แต่ถ้าขาดสติ ขาดปัญญาหรือว่าใจไม่นิ่งพอในสถานการณ์จริง ความพยายามนั้นก็อาจจะไม่ช่วยอะไร
อ๋อ เหมือนกับว่าขยันอย่างเดียวไม่พอต้องมีสติ มีปัญญาควบคุมด้วย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย คือเตรียมตัวดีแค่ไหน แต่ถ้าถึงเวลาจริง คุมสติไม่ได้ก็พลาดได้อยู่ดี
เข้าใจเลยครับ แล้วอีกข้อคิดล่ะครับ
อีกข้อคิดมาจากคุณพ่อค่ะ ท่านก็ตอบลูกชายเป็นคาถาเหมือนกัน บอกว่า เอวัมธรรมายาจนา
อื ม
แปลง่ายๆก็คือ ธรรมดาของการขอน่ะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
คือท่านยอมรับเลยว่าการขอน่ะ มันมีแค่สองทาง คือได้กับไม่ได้ มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ เป็นการยอมรับความไม่แน่นอนของผลลัพธ์ไปเลย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งเรื่องข้อจำกัดของความพยายาม แล้วก็การยอมรับธรรมชาติของการร้องขอ
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ทรงสรุปเรื่องเชื่อมโยงกลับมาว่า พราหมณ์ผู้พ่อในชาตินั้นน่ะ ก็คือพระโลลุทายี องค์ที่ประหม่ามากๆนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ส่วนโสมทัตผู้ลูกก็คือพระองค์เองในอดีตชาติ
สรุปแล้วการคุยเรื่องโสมทัตชาดกวันนี้ ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่า การร้องขอเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนจริง ๆ นะ
ค่ะ
ความพยายามเตรียมตัวอย่างดีอย่างหนัก ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไป ถ้าขาดสติ ขาดปัญญา หรือใจไม่นิ่งพอ
อืม ใช่เลยค่ะ
แล้วที่แบบน่าทึ่งมากๆก็คือ บางทีความผิดพลาดเนี่ย กลับนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีเกินคาดได้เหมือนกันอย่างเรื่องนี้
จริงค่ะ เรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะคะ อย่างที่คุณพ่อพราหมณ์บอกว่า การขอมันมีแค่ได้กับไม่ได้ มันทำให้เราต้องกลับมามองว่า แล้วเราจะจัดการความคาดหวังของตัวเองยังไง
ครับ น่าคิดต่อ
แล้วมันมีปัจจัยอะไรอีกบ้างนะ ที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้เลย แต่กลับส่งผลมากๆต่อความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขอหรือว่าการลงมือทำอะไรต่างๆ ในชีวิตของเรา ก็น่าเก็บไปคิดต่อดูนะคะ